สวัสดีครับ เคยไหม สั่งเสื้อบอล แต่สิ่งที่เขาส่งมาเป็น เสื้อเน่าๆกากๆนะเคยไหมท่านเคยไหม วันนี้นะผมยัง เขาเรียกว่ายังเล่นประเด็นในการโกงอยู่นะไม่ได้ นี่มาแล้วโจรในตำนานดูนี่ดูเลยดู โจรในตำนานนะ พินโยดวงแก้วนะ ซึ่งเป็นโจรที่กลุ่มสะสมเสื้อบอลเนี่ย หมายเขาเรียกว่าหมายหัวไม่อยู่นะจับไม่ได้สักทีนะเห็นป่ะ ดูมันเอาเสื้อขอนแก่นไปหลอกเขาเห็นป่ะเสื้อซ้อมขอนแก่นมั้งเห็นป่ะเอาไปหลอกเขา นะพอเขาโอนตังไป แม่งส่งของนะ สวัสดีสุดยอดนะแม่งส่งของนะ แต่สิ่งที่มันส่งมาเป็นชุดกากๆโอ้โห คือ พินโยมันจิตใจคอพินโยทำด้วยอะไรเนี่ยฮะพินโย จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะนะคุณยังไปตอกย้ำเขาอีกอ่ะแล้วคิดดู ถ้าเกิดท่านเปิดมาอย่างเงี้ย โอ้โห ท่านแบบ ถ้าเป็นท่านน่ะหรือเป็นผมเนี่ยมันจะรู้สึกไงอ่ะ มันก็ต้องรู้สึกแค้นรู้สึกเจ็บใจ ผมบอกเลยนะ แสบจริงๆนะ พินโยเนี่ยแสบนะแสบเหมือนซีมาที่เขาไว้ ทากาดเกลื่อนน่ะแสบอย่างนั้นน่ะนะ โอ้ย นั่นแหละนะ ช่วยเข้ามาดูกันหน่อยคลิปเนี้ยนะคลิปไอ้เรื่องที่ผมขยี้อยู่เนี่ยไอ้เรื่องคนโกงเนี่ยนะมันขจัดเท่าไหร่อ่ะมันก็ขจัดไม่หมด เนี่ยนะมันน่ะ หลอกขาย เสื้อไปเรื่อยรูปคนอื่นทั้งนั้น ผมบอกแล้วนะเวลาท่านขายอ่ะให้ท่านเขียนชื่อ แล้วก็เฟซของท่านน่ะใส่ในกระดาษแล้วก็วางไปบนเสื้อมันป้องกันได้มันไม่ใช่ป้องกันแค่ท่านมันป้องกันไปถึงลูกหลานเหลนโหลนเลยเพราะไอ้รูปพวกนี้มันอยู่ในโลกออนไลน์อ่ะมันจะอยู่แล้วมันจะอยู่ตลอด ผมถึงบอกว่าท่านป้องกันไง เห็นไหมเนี่ยแล้วดูพินโยได้ใจเลยเห็นไหมพินโยเลิกซะนะรู้เปล่า นะ โอ้ พินโยเอ้ยนะ สงสารพ่อแม่มั้งดินะพินโยไม่สงสารพ่อแม่เหรอ ฮะ โอ้เลี้ยงลูกขึ้นมาเป็นโจรน่ะคิดดูดิ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะ เนี่ยแล้วเจ้าทุกข์นะ เจ้าทุกข์เนี่ยมาโพสต์นะเขาบอกผมก็โดนผมก็โดนครับผมโดนมันหลอกครับผมก็โดนผมก็โดน ท่านเมมไว้เลยนะเมมชื่อไว้เลยไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าอ่ะเมมไว้เลยใส่เศษกระดาษใส่สมุดไว้เลยว่า พินโยดวงแก้วเนี่ยเป็นคนที่โกงตอนนี้
Okay.
นะตอนเนี้ยนะตอนวันที่เท่าไหร่เนี่ยผมอัดคลิปวันที่ 22 นะกุมภาพันธ์ 2564 พินโยตอนเนี้ยเป็นคนที่โกงนะ ต้องระวังเลยนะ อ่ะถ้าเกิดถ้าท่านมีปัญหานะในเรื่องของการโอนตังเนี่ยแล้วแบบท่านไม่มั่นใจเนี่ย ทักเฟซผมมาเลยเดี๋ยวเราสองคนน่ะ มาคิดกันแล้วก็มาประเมินหน้าเฟซเขาว่า คนเนี้ยไว้ใจได้ไหม ผมมีเซนส์จริงๆนะทักผมมาเลย นะเพราะถ้าเกิดถ้าท่านโอนไปสุ่ม5สุ่ม4เนี่ย นะ ท่านจะนอนไม่หลับนะเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยเป็นที่พึ่งให้ท่านได้เรามาประเมินกันเรามาป้องกันกันนะ ไอ้แกงเนี่ยแกะยากเหลือเกินไอ้ห่าเอ้ยน่าจะมีหลอดดูดนะหลอดดูดแกงแม่งเลย ไปพอแล้วนะเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนนะหิว
Okay.
ขอกินข้าวก่อนนะ ก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลนะแล้วก็คลิปเนี้ยเข้ามาดูกันหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นคลิปที่โคตรมีสาระนะโอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะวันนี้ขอตัวชิ่งไปก่อน
เซ็งว่ะ ปังมึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย